สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้คุยเรื่อง โอ โอ พี ไปคร่าวๆนะครับ วิดีโอชุดนี้ผมก็จะพามาเริ่มสร้าง Class กันเลยนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ไปสร้าง new project นะครับ คลิกที่ new project นะครับ แล้วก็เลือกเป็น C sharp นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น Windows Form นะครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์นะครับ ชื่อว่า โอ โอ พี นะครับ หรือว่าสร้างชื่ออะไรก็ได้นะครับ เป็นโปรเจกต์เรานะครับ อันนี้ผมจะพามาแนะนำวิธีการใช้งานเรื่องของ เอ่อ โอ โอ พี ในแนวของ C sharp นะครับ ก็รอสักครู่มันก็กำลังจะสร้างฟอร์มให้เรา <coughs> นะครับ โอเค อันนี้คือฟอร์มของที่โปรเจกต์มันสร้างให้เรานะครับ <coughs> ติดคอนี่ อ่ะ ผมจะบอก นี่คือชื่อโปรเจกต์เรานะ ชื่อ โอ โอ พี นะครับ ในการตั้งชื่อเนี่ย แนะนำเลยนะครับว่า หนึ่ง อย่าขึ้นต้นด้วยภาษาไทยนะครับ แนะนำเลยครับ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่เสียหายร้ายแรงนะครับ ถ้าเรามีการ build application อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ข้อที่สองคือ อ่า อย่าขีดกลางนะฮะ ถ้าจะเชื่อม ถ้ามีสองคำเนี่ยให้ใช้ underscore นะครับ มันจะง่ายกว่า อ่ะ ทีนี้ผมจะแนะนำโปรแกรมชื่อนี้ โปรแกรมจุด ซี เอส เนี่ย เป็น เป็นไฟล์ที่ใช้ในการรันโปรแกรมนะครับ ใช้ในการรันโปรแกรม ตอนนี้เนี่ย โปรแกรมมันตั้งไว้ที่ฟอร์มหนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ พอเรารันปั๊บเนี่ย มันก็จะได้หน้าจอของฟอร์มหนึ่งขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราจะยังจะรันฟอร์มอื่นเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนที่นี่นะครับ มาเปลี่ยนตรงโปรแกรมจุด ซี เอส นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น Visual Basic ก็จะไปที่ Property ไปเปลี่ยนตรง Property นะครับ แต่ว่าตัว C Sharp เนี่ยให้มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เข้าใจในส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับ เอาล่ะ อ่ะ ทีนี้ในการสร้าง Class เนี่ย <coughs> วิธีการสร้างคือคลิกขวาที่ชื่อโปรเจกต์นะครับ คลิกขวา as เอ่อ เลือกเป็น Class ตรงนี้นะครับ อ่ะ เอา Class อะไร อ่ะ Class รถกัน Class เราชื่อ cars นะครับ Class นี้ชื่อ Class รถนะครับ กด add เข้าไป โอ้ ขอโทษนะครับ เปลี่ยนฟอนต์นิดนึง อ่า to option อ่า ไปที่ font and color นะครับ ขอเปลี่ยนฟอนต์ให้ใหญ่นิดนึง โอเค จะได้เห็นกันจะๆ <coughs> อ่ะ อันนี้คือชื่อ Class นะครับ Class ชื่อ car ก็จะเป็นชื่อเดียวกันที่กับชื่อไฟล์นะครับ Class เนี่ย นี่แหละเป็นการสร้าง Class เสร็จแล้วครับ ใน Class จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า property นะครับ property คืออะไรฮะ คือคุณสมบัตินะครับ คือคุณสมบัติของมัน <coughs> รถเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรครับ <coughs> มี อ่า มีสีแล้วกันนะครับ มีสีนะครับ ก็จะเป็น public เป็นสาธารณะ ใครใครก็เรียกใช้ได้นะครับ สี string นะครับ colors อ่ะ แค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น property คือคุณสมบัติเป็นสี รถต้องมีสี มีแล้ว มี มีล้อนะครับ ล้อ public เหมือนเดิม string ล้อคือ wheel เนี่ยครับ เป็นไง wheels โอเค นี่คือคุณสมบัติของรถนะครับ มี มีสีแล้วก็มีล้อนะครับ เอาแค่สองอย่างก่อน ให้เข้าใจนะครับ นะครับ สมมติถ้าเราจะกำหนด property หรือว่าค่าเริ่มต้นเนี่ยกำหนดได้เลยนะครับ เท่ากับ สีก็อาจจะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงนะครับ ล้อเนี่ย อาจจะเป็น true อ่า เป็นค่า boolean ตัวนี้ก็เป็น boolean นะครับ หรือเป็น bool ก็ได้ bools <coughs> นะครับ คือค่ามันจะแตกต่างกันนะครับ boolean เนี่ยเก็บค่าจริงหรือไม่จริงนะครับ รถเนี่ยต้องมีล้อเป็นจริง มีสีแดงนะครับ อันนี้เรียกว่าคุณสมบัตินะครับ ต่อไปอันนึงก็คือเรียกว่า method นะครับ method คืออะไรฮะ คือพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมของโปรแกรม เช่นรถมันต้องวิ่งได้นะครับ ก็เป็น public นะครับ method ก็จะมีการคืนค่าไหมไม่คืนค่า เอาไม่คืนค่าก่อนนะครับ คืนค่าก็ void เอ้ยไม่คืนค่านะครับ แล้วก็ชื่อ method run คือมันวิ่งได้นะครับ อ่ะ การเขียน method ก็จะเขียนแบบนี้นะครับ จะแตกต่างกับ property นะครับ method ต้องมีตัวนี้ด้วย แล้วก็ปีกกาเปิดปิดนะครับ โอเคนะครับ method ตัวนี้ก็มีการวิ่ง แค่บอกว่าวิ่งหรือไม่วิ่งนะฮะ อีกอันหนึ่งพอวิ่งปั๊บมันต้องหยุดได้ฮะ public void stop โอเคนะครับ รถเราต้องวิ่งแล้วก็หยุดได้นะครับ อันนี้แหละที่สองอันเนี่ยเรียกว่าพฤติกรรมของมันนะครับ <coughs> นะครับ นี่คือการใช้งานพฤติกรรมอ่ะผมจะลองดูนะครับ <coughs> นะครับ ผมจะ run ผมจะ return ไม่มีการ return อืม run มีการ return ค่าดีกว่า return ค่าเป็น <coughs> เป็นอะไรครับ string คืนกลับเป็นข้อความ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็ return ค่าเป็น string เช่นกันนะครับ อ่ะ ใช้คำสั่ง return คืนค่ากลับไปเป็น running นะครับ อันนี้ก็ stop อ่ะ stop เติม ed ครับ โอเค อ่ะ นะครับ ค่ารถเราก็มีคุณสมบัติ มีพฤติกรรมเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะเรียกใช้ อ่ะ จะเรียกใช้ยังไงนะครับ จะเรียกใช้ เอาละ เราสร้างไปที่ฟอร์มหนึ่งนี่แหละนะครับ แล้วก็เอาปุ่มมาใส่นะครับ เอาปุ่มมาใส่สักหน่อย โอเคนะครับ อ่ะ อาจจะตั้งข้อความนิดนึง อ่า car อ่ะ Class รถนะครับ อ่า มีหลายปุ่มเลยมา อ่า อันนี้เป็น เขาต้องมีสี colors นะครับ Class รถเรา อันนี้มี อ่า เดี๋ยวดูก่อน มันมีล้อนะครับ นี่เป็นล้อนะครับ มีสีแล้วก็มีอีก ไม่ต่อบ้าง พฤติกรรมของมันนะครับ คือมันจะวิ่งได้ running นะครับ สุดท้ายมันก็จะหยุดรถได้นะครับ พฤติกรรมของมัน โอเคนะครับ นี่คือ Class รถมี สี่ ตัวนี้อ่ะนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่ล้อก่อนผมคลิกเพื่อจะได้ใช้งานนะครับอ่ะเรียกใช้งานก่อนนะครับ ผมประกาศเอาไว้บนนะครับไว้บน Class เลยตรงนี้นะครับ public เรียกชื่อ Class ครับ Class ชื่อ car นะครับ ตั้งชื่อ c เท่ากับ new car นะครับอ่ะเรียบร้อยครับ นี่คือวิธีการเรียกใช้ Class car นะครับ เรียกใช้ Class car นะครับ เรียกใช้แบบนี้ public นี้คือให้ทุก Class เอ้ยทุก method มองเห็นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้ public เนี่ย เราจะเขียนตรงนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือเป็นล้อใช่ไหม ผมก็เรียกเลย c dot อ่า ก็จะมีล้อคือ v เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นล้อให้เราได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อ่ะ message box จุด show นะครับ บอกว่า c dot wheels นะครับ นี่การเรียกใช้ property นะครับ dot to string นิดนึงนะครับ <coughs> มันจะได้ไม่ error นะครับ ต่อไป color เหมือนเดิมเลย message box จุด show c จุด c ใช่ไหม color dot to string นะครับ กัน error โอเค นะครับ เรียบร้อยละ ต่อไป running อันนี้เรียกชื่อ method นะครับ ก็จะเป็น message box จุด show นะครับ method ใช้ c dot running run นี่แหละนะครับ method ต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ เครื่องหมายเนี่ยวงเล็บเปิดปิด เอ้ยปีกานั่นแหละวงเล็บเปิดปิดนะครับ ซึ่งจะต่างกับ property property เนี่ยไม่ต้องมี ถ้า method จะมี ซึ่งตัวนี้เป็นตัวบอกว่า อ๋อ อันนี้คือ method นะ ไม่ใช่ property นะครับ สุดท้ายก็ stopped message box จุด show นะครับ c dot stop โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองรันโปรแกรมอ่ามัน error อืม รู้สึกใช้งานไม่ได้ อะไร ไว้ตรงนี้ก็ได้ อืม อืม Class ไปกันเป็น public นะ public อ่าน public อืม เกิดอะไรขึ้น <coughs> ใช้งานไม่ได้ครับ New car ไม่สามารถที่เข้าถึงได้ อ่ะ โอเค Public อ่า car สใช้ไม่ได้ มันอยู่ตรงนี้นั่นแหละ Public class c เท่ากับ new class ใช้ได้ไหม Save run โอเคได้ละ <coughs> นะครับ เลือก public car c กับ new car นะครับ กด view ก็จะบอกว่า true นะครับ กด color ก็จะเป็นสีแดง running ก็ running stop ก็ stop นะครับ สังเกตอย่างนี้ สังเกตว่า จากตรงนี้เราได้อะไรนะครับ เราจะได้ว่าไอ้พวกเนี้ยนะครับ พวกคำสั่ง running อะไรเงี้ย เราไม่ได้เขียนที่หน้านี้นะครับ เราไม่ได้เขียนที่หน้านี้เลย แต่ถ้าเป็น structure นะครับ ถ้าเป็น structure เนี่ย เราต้องเขียนไว้ตรงนี้นะครับ นี่แหละคือข้อดีของตัว โอ โอ พี นะครับ โอเคละวิดีโอชุดนี้ก็นานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปดีกว่านะครับ วิดีโอชุดนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ